ช่วงช่วงที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่ารถใหม่อาจจะขายได้ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
นะครับแต่ว่ามันก็มีรถปริมาณจำนวนหนึ่งที่ยังต้องกลับเข้ามา service อยู่ดี
อะฮะ
นะครับแต่ว่าในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยเราค่อนข้างเน้นมากในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพบริการหลังการขายนะครับเราก็เลยมองว่านี่ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับที่เราจะพยายามแสดงให้ลูกค้าเห็น
ครับ อ๋อ อะฮะ อืม
นะครับถึงความเอาใจใส่
ครับ
คุณภาพที่ดีในการให้บริการหลังการขาย ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าเราดูแลคุณแค่ขับนะครับตรงนั้นเราก็พยายามเอ่อ
อืม อ้อ
treat ลูกค้า
ครับ
ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายามยกมาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ในส่วนของบริการหลังการขาย
อือฮึ อะฮะ
ผมเชื่อว่าพนักงานขายเนี่ยหรืองานโฆษณาอะไรก็ตามเนี่ยมันช่วยขายรถคันแรก
อา อา อืม
นะครับแต่ผมเชื่อว่าบริการหลังการขายเนี่ยมันช่วยขายรถคันที่สองและคันต่อๆไป
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะว่าสมมติถ้าเรามีประสบการณ์
ครับ
นะครับในการที่เราใช้รถหรือใช้ผลิตภัณฑ์อันหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
มันมี หลักๆในสองข้าง happy กับไม่
อือฮึ
happy ถ้าไม่ happy เนี่ย
อา
คุณไม่มีทางกลับไปซื้อมันซ้ำแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือเราพยายาม
อืม
secure ฐานลูกค้าเดิม
อืม
นะครับคนที่เป็นแฟนเราอยู่แล้ว
อะฮะ
เราก็พยายามดูแลเขาให้ดี
ครับ
นะครับก็แน่นอนเวลา คันต่อไปถ้าเขาจะเลือกซื้อแน่นอนผมเชื่อว่าเราก็ต้องอยู่ใน
ครับ
list ของเขาเช่นกัน
ในใจเขา
ก็ตอนนี้ก็คือเรื่องรถไฟฟ้ามาแรง
อา ถูก
ใช่ไหมฮะแต่คราวนี้ก็คือว่าผมก็มองว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยเรื่องระบบสาธารณูปโภคเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ของการ charging station ก็ตามของรถไฟฟ้าเนี่ย
อา อะฮะ
นะครับอาจจะยังไม่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
Pure อี วี เลยเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ผมไม่ได้หมายความว่ารถ
อา
Pure อี วี ไม่ดีนะผมเห็นด้วย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะมันเป็น
อืม
zero emission นะครับไอเสียเป็นศูนย์เลยเนี่ยชอบอยู่แล้วอยากได้
อะฮะ
แต่คราวนี้ผมมองว่าการที่เราจะข้ามไปตรงนั้นเลยเนี่ยอาจจะอาจจะ
อืม
เร็วไปนิดนึงหรือเปล่า หรืออาจจะทำให้เกิดความยากลำบาก
ครับ
สำหรับลูกค้านะครับบาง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 กลุ่มหรือบางท่านนะครับที่อาจจะไม่สะดวก
อืม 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 อืม
ขนาดนั้นนะครับก็เลยมีทางเลือกที่เป็น พี เอช อี วี เข้ามาใช่ครับผมก็เป็นรถเอ่อ
พี เอช อี วีอ๋อ
plug-in hybrid นะครับก็ง่ายๆครับก็คือใช้ทั้งเครื่องยนต์อยู่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเอ่อมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย
ครับ อือฮึ เข้ามาด้วย
แล้วก็เสียบปลั๊กได้ เราก็มีvision นะครับในเรื่องของการที่เราพยายามทำให้พลังงานไฟฟ้าของเราเนี่ยมันมีความยั่งยืนมากขึ้น
อืม อืม
นะครับมีการหมุนเวียนได้มากขึ้นนะครับเรามีอีกเทคโนโลยีหนึ่งเราเรียกว่า
อือฮึ
Dendo Drive House
อา
นะครับ Dendo เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่น
อะฮะ
นะครับแปลว่าขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า
ครับ
นะครับคราวนี้เนี่ยเราเรามีเรามีเทคโนโลยีนี้เข้ามานะครับ Dendo Drive House ตัวนี้ก็คือว่าเอ่อ
อือฮึ
House ก็คือบ้าน
บ้าน
นะครับเราทำให้บ้านเนี่ยสามารถผลิตพลังงานได้
อา อ๋อ
นะครับ สามารถเอาไฟมาใช้ในบ้านได้
อะฮะ ครับ
นะครับสามารถส่งไฟจากบ้านไปชาร์จรถได้
ได้อา
และในขณะเดียวกันรถยนต์ พี เอช อี วี ของเราสามารถ
อืม
จ่ายไฟกลับมาใช้ในบ้านได้ในยามฉุกเฉิน
โอ
นะครับซึ่งนี้ก็จะเป็นจุดเด่น
้ อา
นะครับของ Mitsubishi และ Dendo Drive House
ครับ
Technology นะครับตรงนี้
อืม